โอเค มือต่อไปเราก็จะไปสามมือรวดเลยนะครับซึ่งวิธีการเอามือ มือนี้นะครับก็คือเราต้อง ใช้มือนี้นะครับ มือริปเปอร์ให้ คือแปลงให้แปลงร่างจนกว่าจะถึงร่างที่สุดนะคะ ต่อไปก็มือนี้นะครับ ซึ่งมือนี้วิธีการเอาก็คือ เราจะต้องใช้มือริปเปอร์แหละครับเราจะไม่ได้ส่วนมือหัวใจนี่วิธีการเอาก็คือ เราต้องใช้ มือนี้นะครับ นี่มือนี้ใช้สองนี่ใช้สองมือสลับ ซึ่งให้เราเอาไป ตบ เพื่อน น่าจะห้าคนละมั้งตอนนี้ผมก็จำไม่ได้ โอเคต่อไปก็มือสายฟ้านี่ไม่รู้เรื่อง ต่อไปมือกระดูกนี่เกิดจากวันฮาโลวีนนะครับไม่ต้องสนใจมัน มือชาร์จนี่เราต้องไปเล่นโหมด โหมดสีทองนะครับ แล้วให้เราจบเกมได้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ โอเคแล้วมันก็มือต่อไปเลยก็คือ มือไทคูนซึ่งวิธีการรับเราต้องอยู่บนจานให้ครบหกร้อยวินะครับ มือนี่ไม่รู้ โอเคต่อไปก็มือ นี่นะครับซึ่งวิธีการเอาก็คือ มันจะมีลูกสีดำๆที่ผมเคยอ่านไปอธิบายในคลิปที่แล้วให้ เราลูกนั้นแหละครับ มา ใช้มือไอ้สองหมื่นสลับนั้นมาตีลูกสีดำนั้น หรือไม่ก็เอามือโดนก็ได้มันก็จะนี้เลย ส่วน snowball นี่ ผมไม่แน่ใจว่ารับยังไงนะครับ โอเคส่วนอันนี้ก็คือใกล้อันสุดท้ายแล้วก็คือมือ มือซีกนะครับไม่ใช่ดิโอเคมืออันนี้วิธีการเอานะครับก็คือ เราก็คือต้อง ใครไม่อ๋อน้อง เรา ต้องเข้าไปในเขาวงกตนะครับ แล้ว ก็ไป เก็บถุงมือสี่อันส่วนประกอบถุงมือต่อไปก็อันนี้นะครับถุงมือสุดท้ายถุงมือนี้จะเก็บได้ง่ายมากก็คือเราต้องใช้ ถุงมือนี้นะครับ นี่ห้าร้อยแปดสิบห้าสแลบไปตกคนจนกว่าจะได้จบ